ตอบ พี่เคยสังเกตไหมว่าเด็กในบริษัทพี่อะเซลล์อะมักเจ้าชู้ทำไมมันมีพฤติกรรมเจ้าชู้อะพี่
เอาจริงเนี่ยเราเพิ่งมา get ข้อนี้ได้เมื่อ2-3 ปีที่เริ่มทำบริษัทนะเราจะดูเลยว่าเฮ้ยเซลล์คนไหนเจ้าชู้เนี่ยมีโอกาสเป็นเซลล์ที่ประสบความสำเร็จ ทำไมอะเหรอเพราะอย่างแรกเลยความเจ้าชู้เนี่ยอย่างแรกเลยแม่งพูดเก่ง
อืม
พูดเก่งต่อรองเก่งบริหารจัดการปัญหาเก่งเอาง่ายๆครับ มาเจอลูกค้าเนี่ยก็จัดการยากประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าคุณไปจัดการแบบแฟนของคุณสมมติผู้ชายเจ้าชู้เฮ้ยทำให้รถไฟไม่ชนกันต้องโทรนะเฮ้ยพี่ตัวนี้คนนี้นัด11 โมงนะดูหนังเสร็จเดี๋ยวดูเรื่องเดียวกันตอนบ่าย 2นะแม่งต้องบริหารจัดการไม่ให้รถไฟชนกันเหมือนดีลกับลูกค้าก็เหมือนกัน เฮ้ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฮ้ยคนนี้มาที่ห้องนู่นนี่นั่น เฮ้ยคนเจ้าชู้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งตอแหลเก่ง
อืม
พูดเก่งแล้วมันก็อ่านใจคนเก่งด้วย
อืม
คนเจ้าชู้แม่งอ่านใจผู้หญิงเก่งนะว่าเฮ้ยผู้หญิงต้องการอะไรแล้วตอบโจทย์ผู้หญิงคนนั้นพอมาเป็นเซลล์ปุ๊บเฮ้ยลูกค้าคนนี้แม่งต้องการสิ่งนี้ลูกค้าต้องการแก้ปัญหา เรื่องอสังหาอยากได้บ้านอยากได้ทำเลโน่นทำนี้จัดการได้ง่ายเพราะเขามี skill มาอยู่แล้วจากการที่เขาไป เออ สำเร็จให้ห้าอะไรกับคนอื่นนะเขาก็มาพอมาอยู่เซลล์แก้ปัญหาได้ง่าย
แล้วเขาบอกว่าถ้าดูลูกน้องให้ดูที่หัวหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ก็จริงครับ